เพื่อนๆจะมาขี่ช่วงนี้ขี่ได้ครับ บังอีเจ็ตสกี บังอีเจ็ตสกี คุณนายท้ายเรือโชว์นะครับผม เอาแบบเต็มที่เลยนะครับ สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่หน้าหาดป่าตองหรือทะเลนะครับ ความสุขก็อยู่รอบตัวเรานะครับผมสำหรับความสุขของผมก็ได้ถ่ายทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้รับได้ชมครับ ความสุขตรงนี้ก็อาจจะไม่ยิ่งใหญ่หรือ อะไรที่ใหญ่โตมากครับ ความสุขเล็กน้อยครับที่พอแบ่งปันกันได้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะพามานี่ครับ บริเวณหน้าหาดป่าตองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหาดที่ยังคงสวยงามและยังมีอะไรให้เราได้ติดตามครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวก็ยังมีพอปะปายนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็บริเวณริมหน้าหาดก็มีผู้คนเยอะนะครับ ก็มาทำกิจกรรมครับผม มาลากอวนแล้วก็พาเด็กๆมาเที่ยวทะเลนะครับ บริเวณก็มีกิจกรรมตกปลาแล้วก็เรือก็ยังพอมีนะครับ บริเวณโซนโรงแรมก็ นี่ครับ อย่างที่เห็นก็บางส่วนก็ยังเปิดนะครับผม ก็ยังมีการปิดปรับปรุง ก็คือช่วงนี้ก็ แขกก็ยังไม่ค่อยเข้าครับ ช่วงนี้ก็ ประคับประคองครับ มีอะไรก็ก็ยังช่วยเหลือกันได้ ก็นักท่องเที่ยวอะไรก็ยังเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ ผมสำหรับหน้าหาดป่าตองก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ สุดยอดเป็นหน้าหาดที่คงความสวยงามแล้วก็ทรายครับ ดูทรายดูอะไรก็ยังคงสวยนะครับผม แล้วก็มีคลื่นปะปลายครับ ทะเลสวยงามขาวทรายขาวนะครับผม บริเวณข้างๆก็มีการทำนี่ครับ ทำข้างฟุตบาทก็ช่วงนี้ก็ถือว่าสวยงามครับสะดวกสบาย บริเวณ นี่ครับจะซูมให้ดูนะครับผม ระยะไกลก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ระหว่างโซนโน้นนะครับผมก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ก็มี ก็ถือว่าเยอะหนาตาครับ ก็ขนาดช่วงนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับผม ก็ยังพอมีนะครับ นี่ครับก็มีเรือเจ็ตมีอะไรก็ยังปล่อยนะครับผม โซนข้างนอกก็ยังมีเรือเจ็ตวิ่งนะครับผม ก็ยังมีเรือเจ็ตบริการสำหรับแขกที่ ยังชอบเกี่ยวกับความเร็วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ ครับจะพาเพื่อน เอฟ ซี มา ศึกษาเรื่องเรือเจ็ตนะครับผมก็ ให้ความสุขกับเพื่อน เอฟ ซี ว่าเรือเจ็ตเขาขับกันยังไงเขาทำยังไงนะครับผม นี่ครับเรือลำนี้ครับ เพิ่งซื้อมานะครับเขาไม่ใช่ครับ ไป ไปติดต่อกับคนขับไว้นะครับผมก็ ขอเช่านะครับทำกิจกรรมเกี่ยวกับนี่ครับ อยากให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รู้ครับว่าความเร็วของเรือเจ็ตเป็นยังไงครับ มีอะไรให้เราน่าติดตามไหมครับ ก็คือความเร็วนี่ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดกว่ารถมอไซค์เราครับ ก็ยังมีอะไรที่บาดบาดเสียวมากครับผมสำหรับเรือเจ็ตนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เรือ ความเร็วนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูใกล้ๆครับ นี่เป็นการวอร์มเครื่องนะครับผม วอร์มเครื่องแบบสบายๆครับ ก็คือความเร็วจะเร่งได้ไม่มากเพราะว่า ก็มีเด็กนะครับผมแต่ถ้า speed ของเรือเจ็ตนี้ถือว่าโอ้โหครับผม ผมลองได้ไปนั่งดูแล้วสุดยอดเลยครับ การตีโค้งเข้าโค้งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับน้ำกระจุยกระจายเลยนะครับผม ก็ถือว่าความเร็วโห สุดยอดครับ เร็วกว่ารถเครื่องเราเยอะครับ ความ speed คือเสาไฟฟ้านี่ ไม่แน่ใจประมาณห้าวินาทีครับระดับร้อยเมตรเนี่ยถือว่าเร็วมากนะ ผมดูด้วยสายตาครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้เพื่อนเพื่อนๆดูว่าความเร็วของเรือเจ็ตเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดถือว่าเร็ว คือนักท่องเที่ยวมาช่วงนี้ก็คือชอบนะครับเกี่ยวกับพวกความเร็วเรือเจ็ตนะครับ ก็ถือว่าความปลอดภัยก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม ก็มีเสื้อชูชีพอะไรให้ก็คือ safe สุดๆครับก็ถือว่าไม่อันตรายนะครับสำหรับการขับขี่เรือเจ็ตนี้ก็คือ ขับแบบสบายๆครับไม่อันตราย นี่การวอร์มเครื่องอยู่นะครับผม การเช่าขี่ช่วงนี้ก็ไม่แพงครับสามารถต่อรองราคาอะไรกันได้เพราะว่า ช่วงนี้ก็รัฐบาลเขาก็ช่วยเราเต็มที่ครับ ก็คือคนประกอบการเขาก็คือคืออยากมีรายได้นะครับผม ก็คือต่างฝ่ายต่างช่วยกันครับช่วงนี้ ราคาอะไรก็คงไม่แพงมากติดต่อกันได้ พูดคุยกันได้ครับผม ก็คือยังไทยช่วยไทยช่วงนี้ครับยุคโควิดนะครับผม มีอะไรก็พูดคุยกันได้ครับช่วงนี้ คือแต่ก่อนก็ถือว่าสูงครับ การขับขี่เรือเจ็ต ถือว่าราคาสูงแต่ราคาช่วงนี้ก็ ย่อมเยานะครับผม โนก็อีกลำหนึ่งครับกำลังฟาดเลยครับเนาะ น้ำกระจุยกระจายเลยนะครับผม นี่ครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผม มาดูใกล้ๆลำนี้ก็เป็นยามาฮ่าไม่ใช่โฆษณาสปอนเซอร์อะไรนะครับ ก็มาอยากให้เพื่อน เอฟ ซี ได้ดูว่าเรือเจ็ตเป็นยังไงนะครับ เต็มสูบนะครับคันนี้ เครื่องเท่าไหร่แล้วพ่อนี่ นี่ครับพันแปด พันแปด อาร์ หรือ ซี ซี หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับผม ก็คือ option นี้คือสุดยอดครับ ชื่อมันชื่ออะไรวะ
ยามาฮ่า เวฟรันเนอร์
ยามาฮ่าเวฟรันเนอร์นะครับผม ก็ถือว่าการขับขี่ก็ถือว่าทรงพลังครับตัวนี้
สนใจติดต่อเบอร์โทรได้
นี่ครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ เพื่อนๆจะมาขี่ช่วงนี้ขี่ได้ครับ
บังอีเจ็ตสกี
บางอีเจ็ตสกีนะครับผม ช่วงนี้ราคา
หลักโอนค่ะเข้าไปบัง
อยู่เท่าไหร่พ่อ
โอ้มาโอน
ราคา
โอ้มาโอน
ราคาขับขับขับขี่อยู่เท่าไหร่พ่อช่วงนี้
ราคาหนึ่งพันบาทสี่สิบนาทีครับ
หนึ่งพันบาทสี่สิบนาทีก็ถือว่าถูกแล้วครับ
อ่า
ถ้าเป็น
ธรรมดาวันธรรมดาก็พันห้าครึ่งชั่วโมง
ครับยุคช่วงเฟื่องฟูของฝรั่งเข้านะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็คือพูดคุยกันได้ครับ
ยุคโควิด
ครับ นี่ครับเครื่องสวย อันนี้มันคนคน นี่ครับผมขับเบาๆนะครับผม ว่ากล้องอาจจะไม่กันน้ำนะครับ อยากให้เพื่อน เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าเรือลำนี้เป็นยังไงนะครับผม นี่ครับความเร็ว ดูน้ำกระจายเลยนะครับ ยอดครับผม อ่ะเดี๋ยวพ่อโชว์ความเร็ว เสียวตัว เต็มที่เลย ดูนะครับ ดูนายท้ายเรือโชว์นะครับผม เอาแบบเต็มที่เลยนะครับ กล้องจับไม่ทันนะมันเพื่อนนะ เร็วมากนะครับผม โอ้ไปแล้วครับผมแค่ไม่กี่วินาทีครับกล้องจับไม่ทันเลยนะครับความเร็วถือว่าสุดยอดนะครับ สำหรับเรือลำนี้ โอ้ครับผม ปืดเดียวไปถึงโดนแล้วครับ ครับผม ถือว่าเรือเจ็ตตัวนี้สุดยอดเลยนะครับผม ก็ เป็นอีกหนึ่งที่ประทับใจครับผมก็สุดยอดก็ถือว่าสุดยอดของความเร็วนะครับผมเมื่อกี้กล้องจับระยะความเร็วก็คือจับแทบไม่ทันครับเพราะว่าเรือเร็วมากนะครับสำหรับเรือเจ็ตนี่ก็คือเครื่องตัวนี้เครื่องพันแปดนะครับถือว่าเร็วแล้วก็ยังมีอีกลำหนึ่งนะครับเสียดายวันนี้นายท้ายเขาไม่ได้เอามานะครับแต่อีกลำหนึ่งโอ้โหเร็วมากครับสวยงามเหมือน ก็คือเหมือนลงสนามได้เลยนะครับผมสวยงามมาก สำหรับเรือเจ็ตลำนั้นครับผมก็วันนี้อาจจะไม่มีเรื่องราวอะไรมากมายนะเพื่อนๆนะก็อยากให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รับได้ชมว่าก็คือยังมาเที่ยวได้ครับสำหรับหน้าหาดป่าตองหรือที่ภูเก็ตนะครับผมก็ยังคงสวยงามครับสำหรับวันนี้ก็ ทำคลิปแบบสบายๆครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับกินเที่ยวตามสุดใจก็ยังทำคลิป ฝากเพื่อน เอฟ ซี ได้รับได้ชมทุกช็อตทุกตอนทุกมุมก็มีอะไรดีๆก็ผมก็ได้ถ่ายทำลงให้กับเพื่อน เอฟ ซี สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมมีความสุขกันทุกคนครับ